ไม่ปวดไม่ปวด
เดี๋ยว
ตรงไหน
มาเดี๋ยวให้เป็นกู้ภัยอยู่แล้ว
เออเออเออ
มันชา
ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ขาเจ็บบ่ขาหักบ่ บ่หักแต่ว่าเจ้าเมามันบ่
นิ่งไว้นิ่งไว้
ไอ้นนท์เบิ่งรถในเด้อล่ะรถทั้งหลังเพราะว่าเฮาอยู่ไอ้เลี่ยนกลางดิ
โอ้ย
ครับผมหลบเล่าว่างันครับผมเดี๋ยวมันเหยียบเล่าผมเลยหลบของเรา
ขี่วนมาอีนี่
ผมกลับมาอีกนี่
ผมเห็นน้องเขาโบกผมก็เลยนั่น
เออ
ผมเห็นน้องเขาโบกผมก็เลยตี
ขี่ไหมจะรถขวางถนนอยู่
ว้าจะเอารถมาเหยียบแม่แล้ว
ย่านชิดตอนเขาไปยูเทิร์นย่านชิดสิบล้อมาเหยียบซ้ำไหม
อย่าหลับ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 
ไหวอยู่เนาะไหวอยู่เนาะ
ไหวไหวครับ
พยักหน้าอยู่
เจ้าอยู่บ้านไหน บ้านขาม
อยู่บ้านขาม
เจ้าซื้อหยัง
ปัญญาครับ
ปัญญา
ปัญญา
นามสกุลหยัง
มีสติ
ครับ
ผู้เพ็ญ
มุนเพ็ญ
บ้านขามเจริญศิลป์บ่
ปัญญามุ่นเพ็ญ บ้านขามตำบลหยังอ่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ทักทายพี่น้องเสาร์วันพฤหัสบดีที่ 21 กันยายน 2566 ค่ะ อยู่หิมถนนที่ย่างกูลใจกลางเมืองอุบล จังหวัดอุบลราชธานี พี่น้องไปใส่มาใส่มือนี้ คอยไปคอยมาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ระมัดระวังเรื่องราวของการใส่รถใส่ถนนคอยไปคอยมาเดินทางปลอดภัย ไปฮอดไปถึงจุดหมายปลายทางโดยความปลอดภัยกันสุขุสุขคนค่ะ เมื่อคืนนี้ติดตามอีเหล่าอุ๋งอิ๋ง ติดตามพ่อโจ ติดตามสาวน้อยเสด็จแบนเนาะ มือกลองสาวน้ำเยินกับไปพุละ บ้านบาวแดงอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ไปถ่ายคลิปมาฝากตอนพี่น้องสุขุสุคนปัตตานีสาวน้ำยืนมาเบิ่งคลิปนะคะ หลังจากส่งลูกสาวไปโรงเรียนแล้ว เบิ่งคลิปไปนำนี่แหละครับรถไปนำ กัดเลยมาเห็นคลิปที่ ทีมงาน มี บอสโจอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะ อามาเดียวนะคะ ทีมงานมีเสียนนท์อีกหลายๆคนนะคะ เดินทางมานำกัน ปรากฏว่าเพิ่นมาเห็น รถมอเตอร์ไซค์เกิดอุบัติเหตุพี่น้องคะ เป็นการล้มเองนะคะ เพิ่นก็ขับรถเบี่ยงออกเพิ่นเห็นเหตุการณ์ คือจอดบ่ได้ในทันทีทันใดคือว่าเนาะ แล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็ตัดสินใจกลับรถนะคะ เพื่อที่จะมาซอยเหลือ ผู้ที่เกิดอุบัติเหตุเป็นผู้ชายค่ะพี่น้อง เกิดอุบัติเหตุ เป็นผู้ชายนะคะ ชื่อคุณปัญญาว่าซั่น คุณปัญญา มูลเพ็ญนะคะ อยู่บ้านขาม สว่างแดนดิน เพิ่นว่านะคะ เพราะว่ากลับรถมาแล้ว ก็เป็นเตชะบุญอยู่ค่ะพี่น้องคะ เป็นบุญอยู่ ผู้เพิ่นเกิดอุบัติเหตุ เพิ่นยังมีสติอยู่ เพิ่นขับรถก็คือเพิ่นกะเมาว่าซั่นนะคะ ขับรถก็เลยเกิดอุบัติเหตุล้มเอง ปัตตานีทีมงานผู้ซอยเหลือก็คือทีมงานบอสโจเนาะ มากลับรถมาเบิ่งก็ได้สอบถามรายละเอียดเพิ่นชื่อหยังอยู่ไส เป็นไผอยู่ไสคือว่าเนาะ แล้วก็ได้ตาม ก่อนที่เพิ่นจะวนรถกลับมาเพิ่นก็ได้โทรแจ้ง 1991 1669 คือว่านะคะ รับแจ้งเหตุก็คือแจ้งไว้เป็นเบื้องต้น แล้วเพิ่นก็มาเบิ่งผู้บาดเจ็บ เกิดอยู่ตรงข้ามวิทยาลัยเทคโนโลยีแดนสยามสว่างแดนดินนะคะพี่น้อง ตรงข้ามวิทยาลัยเทคโนโลยีแดนสยามสว่างแดนดิน เพิ่นว่า ปัตตานีกะได้สอบถามได้ให้การซอยเหลือเบื้องต้นคือ จนกว่าเจ้าหน้าที่มานะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาซอยเหลือ เป็นบุญอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นกะคือบ่เสียชีวิตเนาะ เพราะว่าบ่มีเหตุเกิดซ้ำซ้อน เว้าง่ายๆ บ่มีรถมาเหยียบเพิ่น เอาจั่งซี้ซะเนาะ เป็นบุญใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง ได้ซอยเหลือชีวิตคน ถือว่าบอสโจและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เป็นห่วงเป็นใย แล้วก็มาซอยเหลือ ถือว่าเป็นบุญใหญ่แฮงพี่น้อง เดี๋ยวเหตุการณ์ต่างๆ ขออนุญาตหยิบบางช่วงบางตอนมาฝากมาต้อนพี่น้องนะคะ แล้วก็มื้อนี้ฝากเลยค่ะพี่น้องคะ ให้พี่น้องซอยกันเด้อค่ะ ปล่อยเพลงมื้อนี้ที่ช่องยูทูบสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นเพลงส่งท้ายในเรื่องราวของเพลงก่อนที่จะไปพ้อกันช่องใหม่ ช่องใหม่เพิ่นก็คือลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ สาวน้อยแม่นละเนาะ สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ แต่ว่าในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย เพลงของบอสโจนะคะ มื้อนี้หนุ่มโจยมนินทร์ ฮักสาวคราวแม่ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกานะคะ เบิ่งชมนี่ล่ะเนาะ แชร์เชียร์ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้ได้ 1 วัน 1 ล้านวิวนะคะพี่น้องคะ ฮักสาวคราวแม่ค่ะ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกามื้อนี้ฝากพี่น้องนำแล้วกันนะคะ ส่วนเหตุการณ์มื้อคืนนี้ก็ถือว่าได้ ทำบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่แฮงค่ะ สำหรับบอสโจก็ได้เนาะ และทีมงาน นี่ล่ะพี่น้องค่ะ เรื่องราวของอุบัติเหตุเนาะ เกิดขึ้นได้เสมอ เพราะฉะนั้นจะไปไสมาไส มีสติพี่น้องค่ะ เมาอย่าไป เมาอย่าขับนะคะ เดินทางใช้รถใช้ถนน ปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามเบิ่งคลิปวิดีโอค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
แจ้งกู้ภัยแล้ว แจ้งกู้ภัยครับ 1669 แล้ว โอ้ ขยับอยู่
เอ้ย บ่ตายอยู่ไอ้เจ้า
บ่ตาย บ่ตาย
เดี๋ยว เก็บ
เอาตั้งลง
ไอ้เจ้านอน เอา
นอน นอนเลย
เดี๋ยว
เบิ่งรถทางคน
ใส่ให้มันนั่น ให้เรานอนลง
เกียร์ 3 เกียร์ 2 เกียร์ 1 มึงรถไว้นอน มึงรถไว้ กลับมาจากคอนเสิร์ตละ มาหันกระได ใครตัวบ่เหยียบเหล้านั่นน่ะ ฮะ เห็นอยู่ในคลิปบ่ ฮะ เดี๋ยว มาเดี๋ยวให้เป็นกู้ภัยอยู่แล้ว
เออ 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 ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ขาเจ็บบ่ ขาหักบ่ บ่หัก แต่ว่าเจ้าเมามันบ่
นิ่งไว้ นิ่งไว้
เออ
ไอ้นนท์ เบิ่งรถในเด้อล่ะ รถทั้งหลัง
เออ เออ
เพราะว่าเฮาอยู่ไอ้เลนกลางเด้
โอ้ย
ครับ ผมหลบลาวว่าหั่นครับ ผมเดี๋ยวมันเหยียบลาว ผมก็เลยหลบของลาว
ขี่วนมาอีกนี่
ผมกลับมาอีกนี่นี่
ผมเห็นน้องเขาโบก ผมก็เลยนั่น
เออ
ผมเห็นน้องเขาโบก ผมก็เลยตี
ขี่มาให้แต่รถขวางถนนอยู่
ว้า จะเอารถมาเหยียบแม่แล้ว
ย่านชิด ตอนเขาไปยูเทิร์นน่ะ ย่านชิด 10 ล้อมาเหยียบซ้ำไหม
อย่าหลับ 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 อย่าหลับ
ไหวอยู่เนาะ ไหวอยู่เนาะ
ไหว ไหวครับ
พยักหน้าอยู่
เจ้าอยู่บ้านไหน บ้านขาม
อยู่บ้านขาม
เจ้าชื่อหยัง
ปัญญาครับ
ปัญญา
ปัญญา
นามสกุลหยัง
มีสติ
มูลเพ็ญครับ
ภูเพ็ญ
มูลเพ็ญ
บ้านขามเจริญศิลป์บ่
ปัญญา ปัญญา มูลเพ็ญ
ครับผม
บ้านขาม ตำบลหยังอ่ะ
ผมเห็นน้องเขาโบก ผมก็เลยหักหลบ
ถือกล้องให้พ่อโจ
เจ้าจื่อเบอร์พี่น้องเจ้าได้บ่
เอา เดี๋ยวโทรหา
ผมสิโทรหาญาติให้ ผมขี่รถไกลพอดี
ป้า
เอาเลยครับ ดูแลเลยเด้อบัด
เบอร์ไหน
หมู่ข่อย
พี่น้องเจ้า
บ้านลุงไก่
062 ครับ
หมู่ไอ้มาแต่คอนเสิร์ตพอดีเด้ สาวน้อยเพชรแพง หนุ่มโจ
62
หนุ่มโจ
รู้จักบ่ หนุ่มโจ อุ๋งอิ๋ง พ่อโจ อุ๋งอิ๋ง รู้จักบ่
062
โอ้ แฟนผมติดตามตลอดเลย
483 ชื่อหยัง
แกมีสติอยู่ ให้เพิ่นแล้ว
8954
แต่ละตุนไหม
ผมมาจากงานสว่างนี้นี่ ผมรถขายของ
อันนี้เบอร์ไผนี่
เบอร์พ่อ
ปล่อยพวกกลับมาแม่น
เจ้ามาแต่ไสก่อน
ผมมาจากงานสว่างนี่ ผมออกไปจากงานสว่างเห็นน้องเขาโบก ผมก็เลย
เขาเรียนเลี่ยนขวา
เดี๋ยวเอามือไว้ปกติก่อน เอามือวางไว้
มือหลับเลย มือหลับเลย ผมโทรเอิ้นแจ้ง 191 ครับไป
บีจอดไว้นั่น บีจอดไว้นั่น บีจอดนั่น
มีกระดาษทิชชู่ไหม เอากระดาษทิชชู่
รอตัวโตพอมาก เดี๋ยวเราเขาอยู่ไกล
ไปเรียนใช้ไอ้เพื่อนไอ้
มาแต่อันนั้นอยู่ผับ
ครับ
อยู่บ้านเบาแดง บางคนแม่
ทั้งคน
แม่น เดี๋ยวเห็นนั่นโชเฟอร์ผมขี่กลับมาเห็นเราหักออกไปก็เลยว่าไอ้ อัน
เห็นน้องเขายืนโบกอยู่นั้นผมก็เลยหักออกมา
มอเตอร์ไซค์ ก็เลยห้วยก็ไปซอยเพิ่นแต่เล็กตัวเล่าสะดอกเพื่อรถเหยียบเล่าไหม
คนเจ็บรู้สึกตัวดีอยู่ครับ
โอ้สติอยู่ครับ
โอ้สติอยู่
เมาเมา
รถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างคุณนะครับ
ก่อนหน้านี้มันชาตอนนี้มันแสบแล้วไงตอนนี้มันเจ็บแล้ว
เริ่ม ออกการเสบ
ต้นเดียว แกมีสติอยู่ เห็นว่าขาหลังขาแบบนี้
ยกค้างนี่ดูหน่อย
ยังไม่รู้สติยกขา
มีถลอกปอกเบิก โอ้
เป็นกำลังใจเด้อพวกลาเด้อมือหน้าก็จะ เมาแล้วก็จะขับรถ โอ้ สติ โอ้ยต้องลงเข่าแก ลงเข่า ปลอดภัยแล้วล่ะหามเอ้ย เจ้าหน้าที่มันมาซอยแล้ว
แล้วมอไซค์นี่เฮ็ดจังไดครับ
เดี๋ยวไอ้ พนักงานสอบสวนเขามา
ตำรวจ
มีจุกุญแจได้ถอดไปบน
นี่มันละ เมา เฮ้ยจุดเริ่มต้นเนี่ยคือเมา
ครับนี่แหละฝากพี่น้องครับ
พี่น้องเพิ่นก็สิเมางี้เนาะ
เมน
เตือนสติน้ำเนี่ยเตือนสตินะนี่แหละ
ฝากถึง
พี่น้องกีฬา
สายดื่ม
ทุกคนแหละครับแม่นครับสันเมาแล้วก็นอนซะ บางคนเมาไม่ขับแล้วกูจะกลับยังไงก็นอนซะครับ นอนหรือไปว่าไหนเนี่ยให้หมู่ไปส่งนี่เสีย
ครับ
ครับแต่ขับมากก็ยังซี่แล้ว บางครั้งมันเกิดแล้วมันเอาขึ้นบ่ได้เด้ ต้องเซฟเจ้าของนะครับ ลมหายใจเนาะคือจังว่าเดี๋ยวเอาถ้าเขาบ่พออันบ่เอารถ10 ล้อมามันลงจากหม้อนี่ครับนี่เนี่ยลงจากหม้อ
แค่เขาไปกลับรถได้ประมาณจาก3 นาทีเนี่ยเขาคิดนำทางมาตลอดเลยว่าเสียว
มีคนนำมามีคนนำมา
เสียวที่รถที่เหยียบไหม
ผมบางญาติเจ้าเหยียบที่แหละผมแม่เสียนนชี้น้ำกลนอ้อมเสียนนเลี้ยวออกอยู่ตัวนี้ป่ะย่านต่ำแล้วนะ
เอา
หนึ่งสอง ไป
ฝากส่งแก หมวกกันน็อก โอ้ยรอดทำแกใส่หมวกโชคดีไว้ยังใส่หมวกกันน็อกดิ นั่นเลย หมวกกันน็อกมาใส่เนาะโอ้ยเดี๋ยวฟาดอันนี้ก็หานี่
ผมโทรหาญาติเขาแล้วญาติเขามารับสาย เอาอันร้อยเว้นแม่ที่นั่นมาหอดแท้
พ่อถ้าเอามอเตอร์ไซค์ส่งเพิ่นก่อน
ยังไง โอ้
แสบแผล
เอา
มันยิงเบารถหน่อย โบกรถหน่อยโอเคขยับไปให้เห็น
ฝากมันของไอ้แกนะครับเด้อ ไปเด้อหาไม้ไปก่อนเด้อ
ครับผมเอาดูเลี้ยงอยู่
ดูเรื่องครับผมครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ครับ มีมา35 351
เรียบร้อยแล้วไอ้เนาะ
มอเตอร์ไซค์
ตรงนี้เดี๋ยวคลิปนี้ออกมาพี่น้องแกก็เห็นอยู่หรอกคิดว่า แกเป็นคนบ้านขามครับแกว่า
เอาเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เจ้าได้
เดี๋ยว จะว่าจังสั้นสิข่อยฝากพี่ฝากน้องข่อยก็เด้อ
ล้างมือเจ้าบ่าวคน
เพิ่นก็สิถามเบิ่งอยู่ว่า
ทะเบียนอีหยังเดี๋ยวเพิ่นก็อีถามอีกคือเขา
เอามาหันนี้มาหันงานกัน3
เออเขียนแล้วนี่เอา
อันนี้355 395
อืม